ต่อจาก part ที่ 1 พวกเราได้ล่องแพโดยไร้จุดหมายไปถึง 25 วัน
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
แต่ใน part นี้พวกเรากำลังจะมุ่งสู่ quest แรก
เฮ้ย เรามีชั้นสองแล้วว่ะเพื่อนเพเลียนเรามีชั้นสองแล้วแม่งใช้ไม้อย่างเยอะอีเหี้ย
หลังจากที่ทำชั้น 2 ของฝั่งซ้ายเสร็จเราก็มาทำฝั่งขวาต่อ เพราะว่าการวางเสาสัญญาณจำเป็นต้องวาง 3 มุม และวางในพื้นที่ที่ห่างกันพอสมควร เรดาร์ถึงจะทำงาน จากนั้นก็จัดของเฟอร์นิเจอร์อีกนิดหน่อย ไม่เกะกะห้องครัวมาไว้ด้านบนนี่แหละ แล้วก็ขยายพื้นที่หน้าแพอีกนิดหน่อย ขยายฟาร์ม แวะกินข้าว สร้างเครื่องกรองน้ำเตาผิงเพื่อความสวยงามในวันที่ 28 จัดเฟอร์นิเจอร์อีกนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆ เชื่อผมเถอะ 30 เข้าไปแล้ว ผมเปลี่ยนจากการเก็บของกลางเรือมาเก็บของไว้บนชั้นแทน แล้วก็ครับนั่นครับนี่อีกนิดหน่อยก่อนที่เราจะถึง
ถึงแล้ว
ทอสมอทอสมอ
Radio Tower หรือก็คือหอวิทยุกลางมหาสมุทร บนหอวิทยุนี้เราจะได้เจอกับทาร่า ซึ่งทาร่าก็บอกว่าอยากขึ้นเรือไปกับเรา ซึ่งนั่นก็แปลว่าเราจะได้เล่นตัวละครใหม่ ก่อนที่จะออกเรือ ผมก็ได้มาเขียนป้ายเพื่อต้อนรับทาร่า ไหนๆก็ปลดมาแล้วขอลองเล่นซะหน่อยสิ คือวันที่ 34 ไฟส่องกบก็มาติดบนหัวผมซะแล้ว แวะแลกของก่อนที่จะลงไปคุยกับรากมะม่วง
เพื่อนช่วยกูที
หมดวันของ 3536 ผมเก็บของทั้งวันเลย 37 เราออกจากเกาะ 38 ผมตกปลา ช่วงกลางคืนเรามาติดเกาะเกาะหนึ่งแล้วก็ได้จับสัตว์ขึ้นมาเลี้ยง 39 ถือว่าเป็นวันพักของพวกเราแล้วกัน ตกปลายามเช้า เพิ่มกล่องเก็บอาหาร เจอเกาะ แวะแลกของ แวะเล่นกับ Pig Forest ก่อนที่จะ
เปาะ ล่วง
43 3 แรงม้า ขยันกันพายหน้าตั้ง เพื่อที่จะมาเกาะเดิม ลองไปฟัง reaction กันหน่อยดีกว่า
นี่ไงอีเหี้ยอีทาร่าเหมือนเดิมเลยอีสัตว์
อ้าว เอาที่นี่ที่เดิมเลย
อ้าว
หลังจากที่โดนเรดาร์หลอก หรือพวกเราโง่เองก็ไม่รู้ ก็เลยขึ้นมาสร้างห้องชั้น 2 เพื่อย้อมใจ
พวกท่านจงฟังข้า ในเรดาร์มันมีเกาะ
และผมก็ใช้หนังของ Peak Forest ทำเป็นชุดเกราะก่อนที่วันนี้จะหมดไปแบบไร้ประโยชน์ ผมเลยแวะมาตั้งชื่อสัตว์ 48 ครับถังขยะ 49 ยืนโง่ๆตกปลา หลังจากผ่านที่ Radio Tower มาพวกเราก็ดูไม่มีอะไรที่คืบหน้าเลย ก็เพราะว่าในตอนนั้นพวกผมยังปรับพิกัดของเรดาร์ไม่เป็น แต่หลังจาก part นี้แหละ part 3 พวกเราจะไปลุยเกาะต่อไปกัน แล้วเจอกัน EP ต่อไป part 3 อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ